สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้จัดทรงลงล้อไว้ให้งามๆเลยครับ ตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ Toyota Camry ปี สองพันเก้า นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ล้อ สิบแปด นะครับ ยางใหม่ล้อใหม่เบิกมาเลยครับ สมบูรณ์สวยๆครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟแบบเหลี่ยมนะครับ เป็นปี สองพันเก้า นะครับ เป็น Minor Change แล้วนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้ไมล์แท้ด้วยครับ ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะสดใครจะผ่อน ก็เตรียมเครดิตเตรียมเอกสารเน้นโทรอย่างเดียวเลยครับ คันนี้ผมเจอมาแล้วไม่อยากให้พี่น้องพลาดไปนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน ก็เอามาให้ชมนะครับ เผื่อสมาชิกที่กำลังเล็งหาพร้อมชอบจัดได้จัดนะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ใครชอบแบบนี้ทรงนี้นะครับ รับรองว่าห้ามพลาดเลยครับ ทรงดีสีสวยสีดำดุเงาฉ่ำ ดูแลขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สมาชิกที่ชอบและสนใจพร้อมหาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้มีแอร์หลังมีม่านหลัง แล้วก็มีม่านข้างด้วยครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่ หาไว้ใช้งานกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ รีบโทรเจรจาเช็คเครดิตของตัวเองได้เลยครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ จัดทรงไว้ให้งามๆแบบนี้นะครับ ล้อ สิบแปด โหลดมานิดหน่อยนะครับ พร้อมขับนะครับ โหลดสวยนะครับ ไม่โหลดดุ ไม่โหลดแอ่งนะครับ ไม่โหลดซิ่งนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ขับปกตินะครับ นี่ครับ ทรงเดิมร่างเดิมของเขานะครับ ตอนอยู่ในสภาพที่ยังไม่แปลงร่างนะครับ ยังไม่จัดทรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยระดับหนึ่งเลยครับ และความหรูหราของ Camry นะครับ ต้องบอกเลยว่าดีงามมากๆนะครับ ใครที่ไม่ค่อยจะมีความรู้ลองเข้าไปศึกษาได้ครับ ใน Camry ขับครับ ในแฟนเพจแฟนคลับใน Facebook YouTube มีคนรีวิวครับ ตัวนี้ถือว่าเครื่องอึดทนมากๆนะครับ สำหรับสมาชิกที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ดูทรงซะก่อนนะครับ เข้าตาเข้าหน้าแบบนี้ งามจริงครับ ถ้าใครชอบนะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยกันตรวจสอบให้มั่นใจเอาให้อุ่นใจนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างระบบสมบูรณ์หมดนะครับ ตอนนี้เช็คให้ระดับหนึ่งนะครับ สำหรับอู่นะครับ เออเต็นท์นะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ ใครชอบแนวนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส Air Auto นะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าหมดครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์นะครับ มีม่านหลังม่านข้าง แอร์หลังเย็นทั่วถึงสะดวกสบายแน่นอนนะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมมาจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์ใช้น้อยนะครับ ปี สองพันเก้า ใช้ไป หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบ ท่านก็พากันไปเช็คที่ศูนย์นะครับ สำหรับผมนะครับ ขอย้ำนะครับ ผมชี้เป้าเพียงเท่านั้นนะครับ สมาชิกชอบ สมาชิกสนใจ โทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์เนียนๆนะครับ เจอมาเลยนำมาฝากนะครับ เผื่อจะมีคนชอบและถูกตาถูกใจ หาไว้ใช้งานนะครับ สวยสมบูรณ์แคมรี่หรูหราแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เขาเช็คให้แล้วที่เหลือเราก็ไปเช็คเองนะครับ คนขายเขาก็ต้องแจ้งว่าเช็คแล้วนะครับ เราเป็นคนซื้อแล้วก็เช็คอีกรอบนึงครับ สวยแบบนี้ชอบและหาไว้ใช้งานได้เลยครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมครับขอบคุณ